ด้วยสถานการณ์ต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด ส่งผลกระทบให้ การจัดประชุมนิติบุคคลอาคารชุด-หมู่บ้านจัดสรร ไม่สามารถจัดประชุมในรูปแบบเดิมได้ ซึ่งส่งผลให้เรื่องต่างๆ ที่ต้องดำเนินการและได้รับการอนุมัติจากที่ประชุมต้องหยุดชะงักลง เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างต่อเนื่อง กรมที่ดินจึงได้ออกประกาศให้นิติบุคคลอาคารชุด-หมู่บ้านจัดสรร สามารถจัดประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ โดยต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และถือเป็นการปลดล็อกให้การจัดประชุมของนิติบุคคลอาคารชุด-หมู่บ้านจัดสรร สามารถทำโดยจัดประชุมแบบพบหน้าหรือผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ Inventec ในฐานะผู้นำด้านบริการระบบประชุม จึงขอเสนอทางเลือกใหม่ Smile Connect ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการจัดประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่มีมาตรฐาน ถูกต้องตามกฎหมายและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง และได้ดำเนินการประเมินความสอดคล้องด้วยตนเอง Self Assessment จากสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ ETDA แล้ว ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าการจัดประชุมผ่านระบบ Smile Connect จึงเป็นระบบการจัดประชุมที่มีผลถูกต้องตามกฎหมายและตามที่กรมที่ดินกำหนด ด้วยระบบที่รองรับการจัดประชุมทุกรูปแบบ ทั้ง Physical ออนไลน์ และไฮบริด รวมถึงอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนเข้าร่วมประชุม การประมวลผลนับคะแนน จนถึงการออกรายงานสรุปผลการประชุมเพื่อแจ้งต่อกรมที่ดิน Smile Connect รูปแบบการจัดประชุมที่เลือกสรรได้ตามต้องการ บริการระบบประชุมรูปแบบ Physical ที่ดำเนินการประมวลผลด้วยระบบสแกนบาร์โค้ดที่รวดเร็ว ถูกต้องแม่นยำ และตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอน จากทีมงานมืออาชีพ พร้อมอุปกรณ์ที่ทันสมัยและครบวงจรในการจัดประชุม ที่จะส่งเสริมภาพลักษณ์เพื่อการประชุมที่ดีกว่าเดิม รูปแบบออนไลน์ที่จะช่วยลดความยุ่งยากในการจัดประชุมให้ง่ายขึ้น ด้วยระบบรูปแบบ Self-Service ที่สะดวกต่อการใช้งาน เพียง 4 ขั้นตอนง่ายๆ ในการเข้าร่วมประชุม 1. แสดงตนก่อนเข้าร่วมประชุมผ่าน e-request 2. ยืนยันตัวตนเข้าร่วมประชุมผ่าน e-register 3. รับชมการถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียง รวมถึงการถามคำถามในที่ประชุม ผ่าน e-meeting 4. ลงคะแนนเสียงในที่ประชุมผ่าน e-voting เพียงเท่านี้เจ้าของร่วมก็สามารถเข้าร่วมประชุมได้อย่างไร้ขีดจำกัด บริการระบบประชุมรูปแบบไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างรูปแบบฟิสิกอลและออนไลน์เอาไว้ด้วยกัน ซึ่งเป็นทางเลือกให้กับเจ้าของร่วมที่ต้องการใช้สิทธิ์เข้าร่วมประชุม เพื่อให้ได้รับความเท่าเทียมและเป็นการอำนวยความสะดวกในการเข้าร่วมประชุม โดยเจ้าของร่วมสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเข้าร่วมประชุมได้ตลอดเวลา จนกว่าจะเสร็จสิ้นการประชุม สนใจใช้บริการหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่